ฮือฮาไม่หยุดกับเวทีประกวดใหม่ที่มาแรงตั้งแต่ต้นปี กับเวทีประกวด The Knot Show The KNOT Show สองพันยี่สิบสี่ ค้นหาหนุ่มหล่อเด่นคนใหม่ ซึ่งจัดจบงานไปแล้ว กับงานแถลงข่าวใหญ่อลังการที่มิรินคลับ อาร์ ซี เอ ฟาดแรงๆ นำทัพแรงดุเดือดโดย น็อต กฤติน จิกิต ศิลปิน ประธานจัดงาน และผู้ถือลิขสิทธิ์ The KNOT Show The KNOT Show สองพันยี่สิบสี่ และชัยยากุง ผู้จัดการกองประกวดพร้อมกับ สาม มาสเตอร์ ดารารุ่นใหญ่ตัวแม่ตัวจริง อ้วนอนันต์หรืออ้วนรีเทิร์น ป้อมวินิจบุญชัยศรี และตำนานนักร้องหุ่นล่ำ กำปั้นบาซู กวินพลพานิชพงศ์
นะฮะก็โปรเจกต์ The Knot Season สามนี่นะฮะก็จริงๆเรามีมาตั้งแต่ หนึ่ง สอง แล้ว ส่วนโปรเจกต์เนี้ยก็คือว่าเราเฟ้นหาง่ายๆเลย point หลักเราต้องการเฟ้นหามันนักนักแสดงนะฮะที่จะเล่นเรื่อง The Backstage นะฮะความลับหลังเวทีของเรื่องนี้ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ซึ่งความพิเศษที่มันจะแตกต่างจากซีซั่นที่ผ่านมาเป็นอย่างไรคะ
ความพิเศษมีแน่นอนฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า The Knot เนี่ยต้องมี สาม สิ่งด้วยกันนะฮะนั่นคือ Character Inner Power นะฮะคนที่จะเป็นนักแสดงก็ตามแต่นะฮะต้องมีประสบการณ์คือการร้องเล่นเต้นโชว์ และสำคัญที่สุดเนี่ยเราก็ได้มาสเตอร์ทั้ง สาม ท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเป็นแม่แม่พี่ๆแล้วก็เป็นเพื่อนที่น่ารักของเราอะไรเงี้ยก็มาร่วมโปรเจกต์กันนี้ในตามแต่ละ character ของแต่ละคนนะครับ
คือคือเราอยู่ตรงนี้มานานนะนะคะ เราอยากได้นักแสดงที่ดีมีคุณภาพจริง ๆ ไม่ใช่เข้าวงการมาแล้วก็ออกไปเล่นเรื่องเดียวแล้วออกไป เราอยากจะได้คนที่เป็นนักแสดงมืออาชีพที่อยู่ในวงการได้นานๆจริง ๆ เพราะว่าวงการบันเทิงเนี่ยนะคะเขาเปิดกว้างไกลมาก เพราะฉะนั้นนักแสดงอะเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ ก็เลยอยากได้ตัวจริง เพราะฉะนั้นวิธีการคัดก็คือจะจะต้องคัดคนที่เล่นได้จริง ๆ ค่ะ
จริงๆแล้วก็เดี๋ยวเป็นไปตามบทที่เขาจะวางไว้แต่ผมขอเอาน้องน้องที่อยากที่ใจมาดีกว่าเอาใจเต็มที่เลยเนี่ยอยากจะเข้ามาเรียนรู้จากพวกเราอะนะครับแล้วก็จริงๆการเล่นซีรีส์วายก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนเรื่องของอารมณ์เหมือนกันนะครับแล้วก็ยากเหมือนกันอยากจะได้น้องๆที่ต้องการที่จะเรียนรู้จริงๆแล้วก็เต็มที่กับโปรเจกต์นี้เราจริงๆครับผม
นะหกคน หกคนเนาะ อืม ใช่
ก็เหมือนกันครับก็คือเราก็ต้องเอาคนที่แบบมันใช่จริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนที่มันจะเล่นซีวาอ่าซีรีส์วายเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นเวทีการประกวดเฟ้นหานักแสดงซึ่งมันจะแตกต่างจากการประกวด ทุกเวหลายกว่าหลายๆเวทีที่พี่ป้อมเคยเจอมาเพราะว่าอย่างหลายๆเวทีอะก็คือเราคัดเด็กที่ได้แล้วแล้วค่อยไปหางานแต่อันเนี้ยปุ๊บเด็กที่ได้ตำแหน่งปุ๊บเล่น
มีงานรออยู่แล้วเนาะ
อืม
งานอ่ามีงานรอให้เล่นซีรีส์วายจริงๆช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าเลยทันทีถึงหกคน
ใช่
ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันแบบว่าจะบอกว่าอ่าก็ค่อนข้างเครียดกับคุณน็อตอยู่บอกว่าเราแบบจะมาทำเป็นเล่นได้ได้อ่าไม่ได้นะไอ้พวกแบบเด็กฝากหรือเด็กอะไรที่มันแบบอยู่ในพล็อตเรื่องของอ่าละครซีรีส์เนี้ยเราจะไม่เอาเพราะว่าเราต้องการคนที่มันออกไปแล้วมันใช่จริงๆแล้วก็คือตรงเนี้ยภาพรวมเราดูระยะยาวมากกว่าเพราะว่าอย่างอย่างถ้าสมมติว่าเราทำเหมือนที่แบบเฮ้ยเอาเด็กฝากไปเล่นปุ๊บพอถึงเวลาผลงานออกไปมันไม่มีกระแสตอบรับที่ดี
ไม่เอาเลย
แต่ถ้าเราคนที่ใช่จริงๆแล้วกระแสตอบรับดีปุ๊บอ่า ระยะยาวนี่มันโอเคมากกว่าใช่
ก็เกิดขึ้น หกคนนี่คือหก character แน่นอนนะฮะก็ก็ได้ได้เห็นแล้วเพราะพล็อตของเราเองอะไรอย่างเงี้ยก็ character แต่ละคนก็คือแซ่บแน่นอนแล้วเป็น character ที่บางบางคนอาจจะเป็นบทที่เคยคุ้นเคยในวงการประกวดของเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
จริงแล้วนะครับผมก็ได้อ่ารับประสบการณ์โดยตรงจาก master ทั้งสามท่านนะครับผมผมเองก็บอกตรงๆว่าเคยโดนแม่อ้วนดุนะฮะช่วงประกวดก็ดุแบบ
แม่อ้วนดู
ประกวดไม่ได้เลยแสดงไม่ได้เลยอะไรไม่ได้เลยก็คือดุมานะแต่ว่ามันคือข้อดีนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราได้รู้ ข้อเสียของตัวเองว่าเรายังขาดตรงไหน ก็ไปเรียนเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็อย่างอย่างน้อยเนี่ยก็ได้ประสบการณ์นะฮะเราก็อยากให้ทุกคนนะครับผมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ
ก็คือว่าของรางวัลของเรานะฮะจริงๆแล้วมีสิบรางวัลด้วยกันรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็รางวัลหกคนที่ได้เล่นซีรีส์ของ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าและอีกหนึ่งรางวัลเป็นรางวัล Best The Knot นะครับคือหนึ่งคนน่ะจะได้ไปโอซาก้าร่วมโชว์กับมิรินนะฮะที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
เห็นบ้างครับ
คือจริงๆอ่ะวันนี้คือวันปิดรับสมัครแล้ว
ค่ะ
แต่เนื่องจากที่แบบว่าทำไมพี่ป้อมพี่ปั้นคือคนเข้ามาเยอะมากแล้วเด็กแบบดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเยอะมากจนเรารู้สึกว่าเราอยากได้อย่างที่พี่ป้อมพูดอ่ะเพชรจริงๆเฟ้นจริงๆน็อตก็เลยแบบว่าเปิดเปิดโอกาสยืดไปอีกถึงวันที่สิบแค่นั้นฮะสิบกุมภา
ขยับ สิบกุมภา
ใช่ใช่ตอนตอนเราเปิดใหม่ๆเนี่ยหลายคนก็จะมองว่าเอ๊ะมันจะเป็นเวทีเซ็กซี่หรือเปล่าหลายคนอาจจะยังไม่ได้สมัครแต่นี้
ใช่ครับ ใช่ใช่แม่ อ่า ใช่
พอเราทำความเข้าใจว่าเวทีเนี้ยทำขึ้นมาเพื่ออะไรนะคะมันก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยที่อยากเข้ามาสมัครกับพลาดแล้วก็ร้องมาทางเพจเยอะว่ายืดหน่อยยืดหน่อยหลายคนอยากเข้ามาสมัครใช่ไหมเราก็เลยยืดไปถึงวันที่สิบกุมภาพันธ์นะคะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
จริงๆได้อะไรบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยเห็นแล้วครับตอนนี้ก็คือปล่อยมาเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆส่งให้พี่ปั้นพี่ป้อมแม่อ้วนดูอะไรอย่างเงี้ยก็แบบวันนี้ก็มาด้วยฮะบางส่วนก็
เออ ครับ
ก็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 ลดอยู่นะ
ก็ดีหลายคนนะคะแล้วก็หลายคนที่เรามองแล้วเนี่ยมีแววที่จะก้าวไกลอยู่ในวงการบันเทิงได้จริงๆนะคะแล้วก็บางคนก็มีแววที่จะเอามาปั้นได้บางคนมีของอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเข้ามาในเวทีนี้เนี่ยรับรองว่าออกไป
เนาะ ครับ
จะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลก็แล้วแต่คุณจะเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่เดินเข้าไปสมัครค่ายไหนเขาก็ยินดีต้อนรับแน่นอนครับ
ก็ฝากนะกันนะครับก็กับเวที The Knot Season สามนะฮะก็ก็ฝากทุกๆคนนะฮะที่แบบว่าชอบในเรื่องของซีรีส์นะฮะแล้วก็อยากแบบมีโอกาสนะฮะแสดงความสามารถต่างๆนะตอนนี้เราเปิดรับสมัครแล้วถึงวันที่สิบกุมภาพันธ์นี้นะครับก็มาอยู่ทีมนะฮะแม่ป้อมนะฮะพี่กำปั้นแม่อ้วนนะฮะแล้วก็การดูแลจากผู้จัดการกองอย่างชัยยากรุงนะฮะก็มาอยู่บ้านหลังนี้นะฮะบ้าน The Knot หลังนี้ใหญ่ขึ้นนะฮะสมัครได้แล้ววันนี้นะครับที่เพจ The Knot Thailand ครับ
เอต้านิวครบสบทุกข่าว